คลิปนี้พ่อจะอ่านคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ฟังอีกนะ คลิปนี้พ่อจะอ่านตอน กัลยาณมิตรคืออริยมรรค มาฟังดูว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างไรนะลูก พระพุทธเจ้าท่านตรัสกับพระอานนท์อย่างนี้ อานนท์ภิกษุผู้ชื่อว่ามีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี ย่อมเจริญกระทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคมีองค์8โดยอาการอย่างไรเล่า อานนท์ภิกษุในศาสนานี้ ย่อมเจริญทำให้มาก ซึ่งสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ชนิดที่วิเวกอาศัยแล้ว ชนิดที่วิราคะอาศัยแล้ว ชนิดที่นิโรธอาศัยแล้ว ชนิดที่น้อมไปรอบเพื่อการสลัดคืน อานนท์อย่างนี้แล ชื่อว่าภิกษุผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี ย่อมเจริญทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคมีองค์8 อานนท์ข้อนั้นเธอพึงทราบโดยปริยายอันนี้เถิด คือว่าพรหมจรรย์นี้ทั้งหมดนั้นเทียว ได้แก่ความเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี ดังนี้ อานนท์จริงทีเดียวสัตว์ทั้งหลาย ผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา ได้อาศัยกัลยาณมิตรของเราแล้ว ย่อมหลุดพ้นหมดจากชาติ ผู้มีความแก่ชรา ความเจ็บป่วย ความตาย ความโศก ความคร่ำครวญ ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความแห้งปากใจเป็นธรรมดา ครั้นได้อาศัยกัลยาณมิตรของเราแล้ว ย่อมหลุดพ้นหมดจากชาติ ความแก่ชรา ความเจ็บป่วย ความตาย ความโศก ความคร่ำครวญ ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความแห้งผากใจ อานนท์ข้อนั้น เธอพึงทราบโดยปริยายอันนี้เถิด คือว่าพรหมจรรย์นี้ทั้งหมดนั่นเทียว ได้แก่ความเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี ดังนี้ นี่คือกัลยาณมิตรที่ดีนะลูกนะ มีอริยมรรคมีองค์8เป็นเพื่อนนะ หนูโตไป ก็นำไปปรับใช้นะลูกนะ <laughs> ครับ <laughs>